จะโดนหรือเปล่าถามแค่นั้นว่าจะโดนหรือเปล่า
เอ้ยไม่ฟรีไม่ฟรีถูกไปยังไงก็ไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวนี้ติดกับสายนิดนึง ปึ๊บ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 นี่อย่างนี้ไปก่อนนะแล้วมันเป็นคลื่นเออมันเป็นคลื่นนะเออต้องตัดแบบปิดผลึกปิดผลึกเอาไว้ก่อนเอ๊ะเห็นปะแค่นี้ก็ นะจะเอาแถบนี้ก่อนเออปิ้งโอ้โห ดูก็รู้ว่ากูมีดวงแค่นั้นแหละ คือมันบอกว่าไอ้เจมได้เพชรแดงแล้วนะเอาไปแบบว่าต่อยอดนิดนึง ได้ ว่าได้แล้ว ลูกแก้วหมดแล้ว
อันเดียวได้เลยจบ นี่ คือเรนอยู่หรือว่าก็มันแค่กดอันเนี้ยแล้วมันก็คือได้ไง จริงๆแหละเกมมันเราที่เผลอ ฮะ เกมบั๊กปะเนี่ย กูว่ามันบั๊กใช่ไหมบอกกูมา หรอกถูกปะล่ะ เออ มันไม่ใจร้ายเลยเหมาหรอก ไม่เหมา เนี่ยกดไปมันก็ได้เชื่อเสียป่ะเนี่ย เห็นเป้าไม่เหมา หรือว่าช่องนึงทำพี่อะไรอ่ะ หรือว่าช่องนึงทำพี่อะไรอ่ะขอดู เออ เรียบร้อย มีไข่แมวแถมด้วย
1 hour later.
น้อง ขอบคุณ100 ดาวด้วยอ่ะ เออแหละ บอกแล้วว่าไม่ต้องรูปเยอะ
รูปอีกรูปอีก
ไม่เอารูปเยอะมันก็หายดิ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ไหวนะแบบนี้เรียกเสียข้าวสุกจริงๆวันนี้เรามากับซีเมซัมพี่ถึงจะรอดโนหนึ่งโนตึงของเรานั่นเองนะครับผมกับ
ครับกับพี่บินอยู่ มีสอง เบออฟก็อดเอาตายเรียบร้อยเฮ้ยไหลเด้ ไหลเด้ทัวร์สเต็ปผมแม่งแบบออฟก็อดเอาเกียร์พอผมโยนงงมาฟัก
มด
เล็บ ขออนุญาตบินนะครับพี่ชายใหญ่สวยครับ เฮ้ยกลางกลางกลางอุ้ยหมุยเยี่ยวกูบินดิกูบินดิเยี่ยวโอ้ เราส่งกระแสเลยพี่เราส่งกระแสเลย พี่ออฟก็อดออฟหอมหวาน ซัมโบ <laughs> ยังกูมาฟักอะ หา
บ๊ายบายบิน
มีส่วนแล้วเออมีส่วนไปเลยวิ่งจะได้หมด มาปัก ตัวเดียวมันจะกลับบ่อพี่มันจะกลับบ่อ อ่าฮะไม่ได้กลับนี่ หนีชายใหญ่
ดูอมปะ
นี่ไง แต่พี่ชายใหญ่ใต้คิดว่าแกไปดิ ไงโปรจัดอีเหี้ย แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากเอาตรงนี้หรอกมัน แต่พี่แค่มาโซนเอาเฉยๆอุ้ยสวยพี่สวยจัดเอออมออก
ดูอมปะ
สวยครับพี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่ลำไปแล้วนี่ไอเนี่ย เอ้าอย่างนี้ก็มาเฉย เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีอม หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มีบินป่ะกี่วิอ่ะ เย็ดโดอุ้ยเหี้ย เอาเหี้ยอมไม่ถึง เอากูยังกิ้งอยู่เอาแล้วกู เรานี่หมายถึงพี่ใช่ไหม เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้ว
เย่
ไปทำคลิปต่อย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แค่แบบงง